ผิดไหมคะที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีแฟนเลยอาจารย์
ไม่ผิดค่ะ
แน่
คือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะไม่มีถูกและผิดนะคะ
ครับ
คือมันเป็นเรื่องเฉพาะของคนแต่ละคนน่ะ
ครับ
ที่คุณเจอกับสถานการณ์และปัจจัยชีวิตแบบไหนใช่ไหมการที่ไม่มีแฟนเลยอ่ะนะคะตอนนี้ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะคะบอกไม่เคยมีแฟนเลยเนี่ย
อืม เมื่อกี้เห็นแอบคอมเมนต์มี ยี่สิบห้า สามสิบกว่าก็มีมีหลายคนครับ
นี่คำถามคนแถวๆนี้เองอ่ะ <laughs> ตอบได้ทันที
ในไลฟ์คำถามในไลฟ์
มันตอบได้ทันทีว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็คือคือ ก็เป็นไปได้ว่าที่ไม่มีแฟนเลยเพราะไม่เจอคนที่รู้สึกอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์
ครับ
หรือเจอแต่เขาไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมันเป็นไปได้มากมายหลายอย่างอะนะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม ครับ อืม
นะคะคือในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันต้องเอา ต้องดำเนินไปและเลือกอย่างที่ ตามปัจจัยชีวิตของคุณเอง
ครับ
นะคะโอค่ะไม่ผิดค่ะ
อืม การมีแฟนไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตคุณ
อืม
ฉันเชื่อแบบนั้น แต่ว่าจะมีก็ได้มันก็
อ่า
happy ดี นึกออกปะ
มัน happy ในช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ เหมือนที่บอกแหละนี่ คุณ คุณอ่ะขออนุญาตถ้าอ่านชื่อ account ผิดนะครับ ได้ดูไลฟ์ครั้งแรกตื่นเต้นเหมือนอาจารย์กับคุณนุ้ยนั่งอยู่ตรงหน้าจริงๆ ลองมานั่งตรงนี้ดู <laughs> อีก feel นึงเลยนะ <laughs> การได้เห็นแบบสีหน้าแววตาอาจารย์แบบครบแบบ Full เอช ดี เนี่ย มันแบบ มันกระแทก <laughs> อ่ะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไหนขออนุญาตขอดู ขอดูนิดนึงนิดนึง อาจารย์คิดเห็นไงกับคำนี้ รักไม่ใช่รางวัลตอบแทนของความดี
โอ้ คือเอ่อแปลว่าอย่างนี้เปล่าอ่ะแปลว่าเอ่อเวลาที่คุณรักใครสักคนหนึ่งคุณรักคนคนหนึ่งอยู่แล้วคุณดีกับเขา
ครับ
คือทำดีด้วยทุกอย่างดูแลนะคะเสียสละและอะไรอื่นๆอีกมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้ว คุณไม่ได้ความรักตอบกลับมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช่ค่ะความรักไม่ใช่ อะไรที่เป็นคือไม่ใช่สิ่งตอบแทน
อืม
นะคะของความดี
ครับ
ก็เมื่อกี้เราบอกแล้วไงความรักมันไม่
ใช่
discriminate ไม่เลือกนะคะ
ใช่ นี่ไงล่ะ
อ่า
อ่ะ โอ้ มีปัญหากับการเดินออกจากความรักครับ แต่คือยังลืมความสัมพันธ์นั้นไม่ขาด พอมีอะไรกระแทกใจให้ข้อคิดบ้างไหม เดี๋ยวก่อนถามก่อนว่ารับได้แค่ไหน เอากี่เปอร์เซ็นต์ กระแทกแบบไหน กระแทกแบบทะลุจากอกไปข้างหลังก็มีนะ อ่ะขอ
คุณใจดีหน่อยใจดีหน่อย
อ่ะอ่ะ ขอกระแทกกระแทกเลยอาจารย์เขาอยากได้อ่ะ
คือการเดินออกจากความสัมพันธ์เนี่ยนะหนุ่ยเอาเอาพูดง่ายๆเวลาที่คุณเลิกกับแฟนนะคะคืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะไปถึงขั้นไหนแล้วนะแล้วเลิกกันเนี่ยนะคะมันไม่ใช่พอคุณก้าวเดินออกไปปุ๊บทุกอย่างมัน
ครับ
มันขาด
ครับ
นะคะมันต้องใช้เวลานะคะกว่าจะตัดจากกันขาดแล้วก็บางคนตลอดชีวิตก็ไม่สามารถจะลืมความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ได้สลักจิตนะคะ
ครับ
อี พี แรกๆของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือ สำหรับดิฉันนะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการตัดให้ขาด
ครับ
แต่มันเป็นการค่อยๆจัดที่ทางนะคะวางคนหนึ่งที่คุณเคยรัก เคยสัมพันธ์ด้วยเคยนะขีดเส้นใต้นะคะเพราะคือมันเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะวางเขาไว้ในที่หนึ่งของชีวิตนะ นะคะนานๆก็หันกลับไปดูสักทีหนึ่ง
อืม
อย่างที่บอกนะคะหันกลับไปดูแต่คงเดินย้อนกลับไปไม่ได้
ครับ
นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือออกจากความสัมพันธ์แล้วยังคิดถึง คนนั้นนะคะคนที่เคยรักคิดถึงความสัมพันธ์เดิมและบางครั้งโหยหาไม่เป็นไรค่ะนะคะไม่เป็นไรเลยนะคะและมันต้องใช้เวลา
ครับ
แล้ววันหนึ่งนะคะวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องยอมรับว่าสำหรับบางคนมันนานมากวันหนึ่งนะคะ พอคุณนึกถึงคนที่คุณเคยรักที่คุณตัดไม่ขาดลืมไม่ได้เนี้ยนะคะวันหนึ่งคุณจะ ตระหนักว่าคนคนนี้คือคนที่คุณเคยรัก หลายๆอย่างที่คุณโหยหาคือสิ่งที่คุณเคยทำ
ช็อตปากเปื่อยเลยอะ
เอา
เคยเข้าใจคำว่าเคยไหมคุณผู้ชม
อืม
<laughs> เมื่อกี้ในภาพภาพในหัวหนูคืออะไรรู้ป่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่ามันแบบมันไม่ใช่แบบว่าออกจากความสัมพันธ์แล้วขาดเลย ภาพในหัวหนูคือเอ่อโฆษณาพิซซ่า ที่ชีสยืดมาก
นี่หิวเหรอเนี่ย
เดี๋ยว นิดนึง <laughs> แล้วเดี๋ยวพอมันยืดออกไปเรื่อยๆอาจารย์เดี๋ยวมันก็คงขาดแหละ
อ่า โอ้มันต้องใช้เวลาโอ
ใช่ครับ
้
นี่คุณทีเคบอกว่าใช้เวลาถึงสิบห้าปีถึงจะตัดใจออก
อ่า
อืม
นะคะแต่ว่าในที่สุดก็ก็ตัดได้คือหมายถึงว่าจับวาง
ใช่ ครับ
คนคนนี้ไว้ในที่ที่เหมาะสมได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า
ชอบคอมเมนต์นี้จังบอกอยากให้จัดแฟนมีต <laughs> อยากเห็นทุกคนมานั่งกรี๊ดในสตูเหมือนกันนะฉันเนี่ยฉันไม่อยากกรี๊ดคนเดียวแล้วฉันเหนื่อย
อืม
อ่ะอุ้ยคำถามนี้ดีมากครับหน้าตามีผลต่อความรักหรือไม่ครับอาจารย์
มีค่ะ
ครับ
มี มีค่ะแต่มันไม่ได้แปลว่าหน้าตาดีนะ
ครับ
ทำให้ได้เปรียบในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าคือคืออย่างนี้หน้าตารูปร่างหน้าตาเนี่ยนะคะของคุณภาพของคุณเนี่ยนะมันมันมันทำให้ คุณถูกมองเห็นคนที่หน้าตาดีเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมถูกมองเห็นนะคะ อพอถูกมองเห็นคือคือหมายถึงคนเนี่ยมองแล้วมองแล้วไม่ได้มองผ่านหยุดมองเนี่ยนะคะก็อาจจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นอยู่บ้าง
ครับ
นะคะที่จะ มีคนมารักนะคะคือดิฉันกำลังเดาใจคนถามเนี่ย
อืม
นะคะว่าคนถามนี่กำลังถามจากมุมไหน
ครับ
นะคะคือ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆคือในที่สุดแล้วความรักอีกเช่นเดียวกันนะคะความรักไม่ได้เลือกคนสวยหรือหล่อนะคะเช่นเดียวกับที่ไม่ได้เลือกคนดีหรือคนเลวค่ะ
เออ ปรบมือดิ
อืม
ชอบมากชอบมากเอาจริงๆอ่ะต้องยอมรับต้องยอมรับจริงๆอาจารย์หน้าตามีผลกับความรักมากเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งแรกที่เราจะเห็นจากใครสักคนหนึ่งก็คือ appearance ของเขาแหละแต่อย่างที่อาจารย์บอกความรักไม่ได้เลือกหน้าตาแล้วฮะเพราะเหมือนกันเหมือนกันกับที่ความรักไม่ได้เลือกความดีคนดีคนชั่วทุกคนมีความรักได้หมดอาจจะไม่ถึงเวลาของคุณแต่ใกล้ละดูรายการนี้บ่อยๆอืม
อืม
<laughs> อุ้ยชอบคำขออ่านคอมเมนต์นี้นิดนึงครับชอบมากเลยวันนี้ให้ดอกไม้คุณแม่ค่ะชี happy มากชอบรายการนี้มากค่ะช่วยดึงสติมากๆก็ทำให้เห็นมุมมองที่ไม่เคยเห็นในหัวมาก่อนเลยน่ารัก
อ่าน่ารักค่ะ
ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับอ่ามีอะไรอีกแป๊บนึงมีคนบอกว่าเวลาตัดใจให้ลองเขียนความรู้สึกตอนนี้เก็บไว้แล้วพอเวลาผ่านไปค่อยหยิบมาอ่านแล้วจะขำ
เมื่อตัดใจได้ก็จะขำ
<laughs> เมื่อตัดใจได้เราก็จะขำอันนี้ก็ก็จริงก็น่าสนใจขอบคุณคุณวุฒินะครับอ่ะคำถามถัดมาครับขอวิธีหลุดจากคนที่คิดกับเราแค่เพื่อนหน่อยครับ
อ่าแสดงว่าถูกขังอยู่ใน friend zone นะคะ
โอ้รั้วกี่ชั้นเอ่ย
อ่า เออก็วิธีหลุดคือคือหมายความว่าไงคือคือจริงๆมันมีวิธีหลุดหลายอย่าง
ครับ
นะคะก็คือหลุดไปเลยไม่รู้สึกไม่ไม่เกี่ยวข้องกันอีกนะคะหรือหมายถึงการปรับระดับและระยะความสัมพันธ์ให้กลายเป็นเพื่อนกันได้จริงๆ
ครับ อ่า
นะคะคุณเจ้าของคำถามอาจจะต้องพิจารณาในแง่นั้นนะคะคืออาจจะต้องหยุดคิดก่อนนะคะว่าเฮ้ยเราถูกขังเราถูกวางและขังอยู่ใน
ครับ ครับ
friend zone
อืม
มันได้แค่นี้
ครับ
นะคะคุณคุณอยากจะจัดการกับมันอย่างไรนะคะอยากจะเดินไปเลยจากตรงนี้นะคะถ้าอยากเดินไปเลยจากตรงนี้นะคะก็ต้องทำอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยคำถามก่อนหน้าเนี่ยนะคะก็ใช้เวลาค่อยๆแกะนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
แต่คุณก็อาจจะค่อยๆปรับระดับความสัมพันธ์ให้กลายเป็นเพื่อน
เออ
กันเลยก็ได้เช่นเดียวกันลองพิจารณาดูนะคะ
ครับผมดีนะนี่น่ารักมากเลยอ่ะจริงๆอ่ะ friend zone นี้มันยังคงเป็นประเด็นฮอตฮิตตลอดกาลเหมือนกันนะอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าเออนั่นแหละคุณผู้ชมถ้าเขาถ้าใช้เวลานานมากเมื่อกี้ได้เห็นคอมเมนต์แบบกี่ปีนะสิบปีอะไรเงี้ยหาคนอื่นเถอะ
ใช่ใช่
<laughs> เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ไม่แต่ว่าแต่ว่าหนุ้ยอย่าไปว่าค่ะคือคือคนน่ะเวลาที่คุณใช้จังหวะของคุณน่ะนะคะในการจัดการมันไม่เท่ากันคนบางคนต้องใช้เวลานานนะคะคนบางคนอาจจะจัดจัดการหรือตัดได้เร็วกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จังหวะของคุณนะคะไปตามจังหวะของตัวเอง
เอาหรอขอโทษขอโทษ ครับ ครับ อืม ครับทุกคนมีจังหวะเป็นของตัวเองเชื่อหนูหนูขอโทษ <laughs> โอเคครับมาไหนมีอะไรอีกขออนุญาตดูอ่านี่รู้สึกยังไม่กล้าปล่อยเขาครับเพราะสงสารชีวิตเขาสะเทือนใจเวลาเขาตัดพ้อเราทำไงดีโอ้คำถามแรงมากเลย
คือเอ่อ เข้าใจนะคะเวลาที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ รักของคุณเนี่ยมันมันจริงๆมันมันมันไปต่อไม่ได้แล้วอะนะคะแต่อย่างที่เราเคยพูดนะคะมันจะเกิดระยะยื้อ
ครับ อืม
นะคะคุณไม่สามารถที่จะคุณรู้ว่ามันไม่ใช่แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วแต่คุณคุณเดินไปไม่ได้อะเพราะว่า
ครับ
ความเป็นห่วงและความสงสารที่ว่านี้นะคะแต่ทีนี้ ก็ การคำถามแบบนี้นะคะเช่นอีกเช่นเดียวกันค่ะมันต้องใช้เวลา
ครับ
นะคะพอถึงวันหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกว่า คุณอยู่กับคนคนหนึ่งเพียงเพราะสงสารเนี่ย มันเหนื่อยนะ คือเวลาที่ที่ในในความสัมพันธ์นั้นมันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะมันไม่เหลืออะไรเลยที่เป็นเป็นเป็นปัจจัยหลักของความสัมพันธ์เหลือแต่สงสารเนี่ยคุณน่ะคือคนที่เหนื่อยนะคะแล้วพอเหนื่อยจัดๆนะคะเดี๋ยวก็จะอืมนะคะ เดินออกไปได้เองนะคะเวลาค่ะ
นี่วันวาเลนไทน์จริงปะเนี่ย
เอา
ได้ได้คำตอบนะคุณผู้ชม โอ้อ่ะคำถามต่อมามาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมช่วงท้ายละถ้าแอบชอบคนมีเจ้าของ <laughs> เยียวยาตัวเองยังไงดีครับ
คนมีเจ้าของในที่นี้คือคือคือถูกครอบครองอ่า
อาจจะมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไหมเออมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ
คุณสามารถที่จะ คือพูดอย่างนี้นะฉันต้องถูกด่ายับคุณสามารถจะรักคนบางคนได้นะคะ และไม่เลิกรักด้วย นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ยืนคู่กัน อืม ใช่ไหม
แหม ไปไม่เป็นเลยว่ะ
อ้าวอย่าอึ้งนาน
เข้าใจอยู่อาจารย์
โอ้ก็คือคืออยากจะบอกว่า
อืม
คนคือถามคำถามมาแบบนี้แสดงว่า
ครับ
ยังรักอะนะคะรักคนคนหนึ่งแล้วคุณรู้ว่ามันมีปัจจัยที่จะไม่สามารถทำให้คนคนนั้นน่ะนะคะ
ครับ
พัฒนาความสัมพันธ์คุณโอกาสโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไม่มี
ครับ
จากทางจากทางฝ่ายอีกคนหนึ่งนะคะก็ เลิกรักก็ได้ไม่เลิกรักก็ได้นะคะแต่ว่าก็ต้องรู้ว่า มันได้แค่รักนะ มันไม่ไปจากนี้อ่ะ เออ นะคะ
มันคำถามท้ายๆมันยิ่งแบบ
ก็ก็คือคืออยากจะอยากจะชวนอย่างนี้ว่าตอนนี้นะคะมันนี่คือนี่เราเรามีคนที่ยังตัดใจจากอะไรจากคนบางคนไม่ได้อยู่หลายประเภทนะคะคำถามไม่รู้คุณพีดีเรากันเลือกได้เห็นนี้เปล่านะ
ครับ อืมอืม
นะคะเป็นธีมเดียวกันนะคะพวกตัดใจไม่ได้นะคะ
<laughs>
ก็ ก็ต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ค่อยๆวาง
ครับ ครับ
นะคะ
หนูเชื่อเรื่องนึงอาจารย์ทำรายการด้วยกันมาหนึ่งปีเนาะเวลาช่วยเราได้มากจริงๆอาจารย์เวลา
ใช่ใช่
เวลาจะช่วยให้คุณดีขึ้นเวลาช่วยให้คุณเข้าใจมากขึ้นนะครับนี่ หุย ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นี้ก่อนนะ เจ็บสดๆค่ะวันนี้ ต้องเจอหน้าคนที่เรารักเขา แต่เขาปฏิเสธเรา แค่เห็นหน้าก็เจ็บปวดแล้ว
เอ่อ ที่คือคือการที่คนคนหนึ่งนะคะ
ครับ
ถ้าคุณชอบเขาคุณรักเขาแล้วคุณคุณเป็นฝ่าย เริ่มนะคะเปิดเกมในการบอกแสดงออกหรือบอกเลยว่าเอ้ยฉันชอบเธอนะ
อืม เปิดเกม ครับ
แล้วคนนั้นตอบกลับมาว่าเออแต่เราไม่ชอบเธอ
อืม
นะคะ ดิฉันว่าคนนั้นน่ะดีนะ
อืม
คนที่บอกคนอีกคนหนึ่งตรงๆว่ารู้สึกยังไง
ครับ
นะคะไม่แบบแบบแบบอ้อมไปอ้อมมานะคะอะไรอย่างเงี้ยบอกตรงๆเลยว่าเอ้ยเราไม่ชอบเธอเราไม่สามารถจะไปในทางที่เธออยากจะให้เราเดินไปด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือคนที่เวลาที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันมาถึงจุดที่ไปไม่ได้แล้วแล้วคุณบอกคนอีกคนหนึ่งตรงๆคนแบบนี้เป็นคนที่เมตตาโลกมาก
จริง
เพราะคุณไม่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรักแบบบอกคนอีกคนหนึ่งตรงๆนะคะแล้วก็หล่อเลี้ยงเขาอยู่กับความหวังนะคะลมๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าเจ็บอะค่ะแต่ว่าอยากจะในในความเจ็บนั้นน่ะอยากจะบอกว่าคุณโชคดีมากนะคะ
ครับ อืม
ที่คุณเจอคนที่ปฏิเสธคุณตรงๆ
อู้ จริง ไม่ ถ้าเขาไม่ปฏิเสธเราตรงๆ เขาก็จะแบบว่า เอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้ให้ความหวังเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยหล่อเลี้ยงเอ อ
สู้พูดไปเลยโป้มเดียวเราเจ็บรอบเดียวเราไปหาใหม่
เออ
แบบว่าเราก็ move on ได้
อืม
ชัดเจนตรงไปตรงมา
คือคืออาจจะ move on เนี่ย <laughs> ก็ก็เข้าใจเขาว่ามันต้องใช้เวลาแต่อย่างน้อยๆคุณรู้ว่าคุณต้องเริ่มกระบวนการ move on อืม
ครับ ครับ ใช่โอ้ย ดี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 
อืม
อันนี้ชอบคอมเมนต์นี้มากเลยอ่ะ คุณสุวกุล ขออนุญาตถ้าอ่านผิดนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเข้ารายการนี้แล้ว นี่เลย
ฮะ
โรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ มีคนถามด้วยว่านี่อาจารย์หรือปิกาจูอ่ะแสนโมอ่ะ
แหม
อ่ะ โอเค โอเคครับ คำถามนี้ อ่ะ ใกล้ใกล้ช่วงท้ายแล้วนะ คนเยอะอาจารย์คนดูเยอะมากเลย วันวาเลนไทน์ครับอาจารย์ จัดการกับความเหงายังไงดี
เอ่อที่เหงานี่เพราะไม่มีกิจกรรมทำใช่ไหม มันเหงาเหงาเพราะอะไร เออ
อันเนี้ยติดช็อตนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้ติดอึ้งอยู่ แล้วก็แบบ อันนี้
อ้าว
อันนี้ถามหรือว่า หลอกด่าวะ
ไม่คืออยากจะบอกว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็เป็นวันหนึ่ง
อืม
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เป็นวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์เป็นวันหนึ่งของปีพศเอ่อคศสองพันยี่สิบสี่จำปีพศไม่ได้นะคะเออก็มันก็เป็นวันหนึ่งอะค่ะเออนะคะถ้าคือคือเจ้าของคำถามเนี่ยเหงาอยู่ทุกวันหรือเหงาเฉพาะวันวาเลนไทน์นะคะคือการจัดการความเหงาเนี่ยจริงๆอ่าเราอยากจะยกขึ้นเป็นสัก
ยี่สิบสี่
อี พี หนึ่งนะคะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ถ้าเร็วๆนะเวลานี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เหงาเนี่ยนะคะ ขอให้เอาตัวเองเป็นเพื่อน
อ่า
เป็นเพื่อนกับตัวเองให้ได้อะ
ดีอ่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไร อันนี้พูดจริงๆนะคะ
ครับแต่ชอบนั่นแหละที่เปิดมาตั้งแต่ต้นเลยบอกว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นแค่วันหนึ่งวันในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เดี๋ยวปีหน้าก็เหงาอีกมันก็เป็นวันวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกันนั่นแหละคุณผู้ชมนะโอเค
อืม
<laughs> เขาตอบว่าโอ้ยไม่มีกิจกรรมทำค่ะ <laughs> เหงาแหละเหงา
คุณคะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะพ้นแล้วค่ะวันวาเลนไทน์อืม
เอ อเอออดทนนะเอออดทนดูไปก่อนใครลงรูปหวานกับแฟนมากก็ unfollow ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย follow มันใหม่
อ่า
<laughs> อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วจ้าวันนี้คนเยอะมากครับอยู่กันเมื่อกี้กับห้าร้อยคนนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับเป็นบรรยากาศใหม่เหมือนกันนะอาจารย์
ใช
ดูเป็นห้องนั่งเล่นดูแบบเออสบายๆนะแล้วก็วันนี้ก็จริงๆมีคำถามส่วนหนึ่งที่ถามมาก่อนหน้านี้แล้วก็หยิบคำถามขึ้นมาจากไลฟ์ด้วยก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งคำถามมาเข้ามาพอจะรู้สึกยังไงบ้างกับไลฟ์ครั้งนี้ก็ก็ก็เดี๋ยวพอจบไลฟ์เดี๋ยวมาดูย้อนหลังกันได้นะครับนะขออ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆได้ปะอะไรนะอ๋อได้ใช่ไหมได้ตอนนี้กิน
่ อ่า
Sizzler คนเดียวชิวๆครับชินเก่งมากครับ Sizzler เข้าได้ คุณ <laughs> ไม่ค่อยจะเหงาเลยค่ะออฟฟิศให้งานเยอะมากแล้วชื่อ account เนี่ยคุณคุณนะทำงาน The Standard ปะ
อ่ามาจากแถวนี้นี่เอง
อืมอ่ามีอีกมีอีกอ่าความเหงาจะหมดไปเพียงแค่ไม่เอาความสุขไปผูกกับขาใครครับ
คืออ่าอ่าอันนี้เขาผูกขาใช่ไหม
อืม
ดิฉันเคยเคยเคยพยายามจะบอกพวกเราหลายๆคนว่าอย่าเอาความสุขของเราไปใส่ไว้ในมือใคร
อ่า
คือถ้าไม่มีมือคนคนนั้นจัดการและอะไรทุกอย่างเนี่ยคือไม่มีมือคนนั้นอยู่
อืม
แล้วคุณไม่มีความสุขอย่างนั้นมันจะยิ่งลำบากนะคะก็คือคือจริงๆเนี่ยขอบคุณคอมเมนต์นะคะที่นุ้ยอ่านหลายๆคอมเมนต์นี่เป็นตัวอย่างว่ามันเรามีวิธีจัดการกับความเหงาเช่นการใช้คือคือคือเวลาที่คุณเหงาเนี่ยนะคะเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีใครอยู่ด้วยนะคะ
อืม ครับ ครับ
คุณก็เป็นเพื่อนกับตัวคุณเองหรือไม่ก็มีมองไปที่กิจกรรมอื่นๆนะคะงานค้าง
อืม <laughs>
ยังไม่เสร็จสักทีนายยังไม่ด่าอะไรเงี้ยนะคะก็มันมีมีหลายมิติที่จะมองไปได้อะนะ
ครับ ชอบมากนี่ได้ฟังมุมมองอื่นๆจากรายการครับเพิ่มเข้ามามากๆเลยจะอยู่กับ verb to เคยให้ขึ้นให้ให้แบบให้ขึ้นใจมากๆ verb to เคยอะชอบ used to be <laughs> โอ้ยดีอะ
เออ
อันไหนอะ
ถูกหักหลังอยาก
อ๋อโอเคครับโอเคชอบมากอะมาถูกหักหลังจากจุถูกหักหลังจากคนที่เคยรักกันครับจำเป็นต้องให้อภัยเขาไหมคะ
เอ่อ ให้อภัยได้จะดีที่สุดค่ะ เพราะเราเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วอะเวลาที่คนทำร้ายคุณไม่ว่าจะในเรื่องแบบไหนอย่างไรนะคะ
ครับ
แล้วคุณคือพอทำร้ายคุณแล้วคุณคือมันทำร้ายมันเรียกว่าเอามีดปักเข้าไปกลางใจคุณน่ะใช่ไหมแล้วคือจริงๆมันน่าจะเจ็บแค่ตอนเอามีดปัก แล้วก็หายเจ็บใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าการที่คุณนึกถึงว่าเฮ้ยมันหักหลังฉันมันหักหลังฉันซ้ำๆเนี่ยมีดนั้นก็แทงคุณซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคือการให้อภัยได้เนี่ยในที่สุดคนที่ถูกปลดปล่อยคือคุณ นะคะ
อันนี้อาจารย์พูดเรื่องหนูปะ
อืม เอา
คิดว่าใช่ ส่วนหนึ่ง <laughs> คุณผู้ชม ปล่อย สิ่งนั้นออกไปเหมือนที่อาจารย์บอกไม่มันจะ
ค่อยๆอ่ะ ค่อยๆอืม
ถ้านึกภาพการมีดปักไม่ออก ให้ลองนึกถึงว่าถ้าคุณพูดเรื่องนั้นซ้ำๆไปเรื่อยๆคุณรู้สึกไม่ดีอ่ะ คุณต้องหยุด เช่นแบบพูดอยู่นั่นแหละว่าแบบมันแบบ เขาทำกับฉันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
คือเวลาที่พูดเรื่องนี้นะคะคุณกำลังเปิดโอกาสนะคะให้คนคนหนึ่งทำร้ายคุณซ้ำๆ
ครับ จริง <sighs> โอเคครับ <laughs> อาจารย์สวัสดีมากเลยอาจารย์ อยากมีความรักแต่งานเยอะทำไงดีครับ หรือจริงอันรวมกันแล้วนะ หรือจริงๆแล้วงานจะเป็นเครื่อง move on ที่ดีที่สุดครับ
อ่าอันหลังเนี่ยนะคะก็จะมีคนที่ มีคนที่ติดอยู่กับอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรักยังลืมคนบางคนไม่ได้ยังอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
นะคะคุณหันเข้าไปหางานนะคะ ทุ่มเทกับงานนะคะชีวิตก็อาจจะประสบความสำเร็จ
อืม
นะอะไรเงี้ยนะคะก็งานก็เป็นตัวช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
จริงๆจริงๆเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างเป็นตัวช่วยคือที่จะดึงเวลาและความสนใจของคุณไปนะคะงานคือเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่งานก็กลายเป็นตัวขัดขวางหลายๆคนมองว่าเพราะงานเยอะก็เลยไม่สามารถจะมีความรักได้
ครับ อืม อืม
นะคะ คงไม่ใช่มั้ง
นี่คงไม่ใช่มั้งนี่ไงอาจารย์บอกเออ
ไม่ใช่อ่ะ ความรักมันยังมาไม่ถึงพี่ ไม่ใช่ว่าพี่งานเยอะ
<laughs> จำไว้ใครบอกว่าไม่มีความรักเพราะงานเยอะ ไม่ใช่ค่ะ มันยังมาไม่ถึง อ๋อ ไอ้นั่นถามเหรอ ไอ้คนข้างนอกนู่นเหรอ มีความสุขจังเลยอ่ะ
คนแถวๆนี้
อืม ไม่ใช่ข้ออ้างเนาะโอเค อ่ะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้อาจารย์นี่ขอบคุณทั้งรายการอาจารย์คุณนุ้ยและทีมงานทุกท่านนะฮะ ที่มีรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ live session นี้ด้วย ถึงจะดึงตัวเองกลับมาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ได้คำตอบในหลายๆอย่างที่ค้างใจมาคิดตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะครับ เอ้ยดีใจอ่ะนี่คุณอาทิบอกว่ามันช่วยได้จริงๆนะคะ มีงานเยอะมีอย่างอื่นให้โฟกัส จริงเออ
อ่าอ่า
เป็นไลฟ์ต่อชีวิตเลยค่ะ จดจำนั้นนำไปใช้ไลฟ์วันนี้ดีค่ะไม่เหงาดีนะ
อ่า
ประมาณนี้คุณผู้ชมจริงๆแล้ว วันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกเนาะผิดพลาดติดขัดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ ก็ ทำได้ดีที่สุดแล้วในวันนี้เรื่องขอบคุณคนผู้ชมนะครับ มีเมื่อกี้เกือบห้าร้อยคนเลยอาจารย์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวก่อนไปนะคนที่ฟังเรานะคนที่ฟังเราแล้วยังอยู่กับเรามาจนกระทั่งถึงกำลังจะปิดรายการนะคะอาจจะรู้สึกว่าฟังเราแล้วเนี่ยนะคะไม่เชื่อมั่นในความรักอีกแล้ว
นี่ก่อนไปก่อนไป ครับ ครับ อืม
นะคะคืออยากจะบอกว่าดิฉันเป็นคนที่เชื่อในความรักนะคะแต่เชื่อแบบนี้ค่ะว่าเวลาที่ความรักมันมาหาคุณเนี่ยมันงดงามมากนะคะเมื่อเขาเพิ่งมาเนี่ยเขางดงามมากเขามาพร้อมกับความสดใสความตื่นเต้นและความหวังเพราะฉะนั้นเวลาแรกรักนะคะดิฉันดูหน้าคนในห้องนี้ดิฉันตกใจนะคะแสดงว่าเคยผ่านอะไรแบบนั้นมาณเวลาที่แรกรักความรักมาเยือนใหม่ๆมันสดใสมากงดงามมากเสมอนะคะแต่เขาไม่อยู่กับคุณตลอดอ่ะเขาก็จะค่อยๆแปรรูปไปนะคะสปีดการแปรรูปเร็วช้าไม่เหมือนกันในแต่ละกรณีแล้ววันหนึ่งเขาก็จะหายไปนะคะถ้าเห็นความรักแบบนี้ได้เป็นเส้นทางเป็นอะไรที่งามมากเมื่อเริ่มต้นนะคะแต่ไม่อยู่กับคุณตลอดไปนะคะถ้าคุณเห็นมันเช่นนี้ได้คุณก็จะเชื่อมั่นในความรักแล้วก็ขอให้สนุกสนานและเป็นสุขเมื่อเขายังอยู่กับคุณนะคะ
ครับ ครับผม อืม ครับ ปรบมือ
Open Relationship. The Standard Podcast. Eye opening for your ears.